สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ
วรรณการ
ที่วิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการนะครับ นายวิสุทธิ์สุวรรณการ กรรมการผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัด สวเทพายน เป็นประธานในพิธีมอบหมวกกันน็อกจำนวน 50 ใบ พร้อมด้วยอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อีกจำนวน 2 ชุด ให้กับทางวิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการ เพื่อใช้ประโยชน์นะครับ โดยมีนายไพศาลบุญรอด ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการ และตัวแทนนักเรียนนักศึกษาเป็นผู้รับมอบ ทั้งนี้นายวิสุทธิ์สุวรรณการนะครับ กรรมการผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัด สวเทพายนกล่าวว่า การมอบหมวกกันน็อกในครั้งนี้นะครับ เพื่อเป็นการสานต่อโครงการขับขี่ปลอดภัยสวมหมวกนิรภัย 100% ซึ่งทางห้างหุ้นส่วนจำกัด สวเทพายนนะครับ ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการใช้รถใช้ถนน ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ต้องมีความปลอดภัยสูง ดังนั้นจึงได้นำหมวกกันน็อกนะครับจำนวน 50 ใบ พร้อมแผ่นป้ายรณรงค์สวมหมวกนิรภัย มอบให้กับทางวิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการนะครับ เพื่อนำมาใช้รณรงค์ให้นักเรียนนักศึกษาขับขี่รถจักรยานยนต์ใส่หมวกกันน็อกครับ
ท่านเป็นครูฝึกขับขี่ปลอดภัยนะครับ ท่านได้
วรรณการ ห้างหุ้นส่วนจำกัดสว
สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ